กลับมาพบกับช่วง Change It กับรายการ Complete เช่นเดิมครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้เพื่องานออกแบบสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ พร้อมทั้งการ Modify Case Cooler Master Stacker แปดสามศูนย์ พลาดไม่ได้กับตลอดช่วงเวลาของ Change It ในวันนี้ครับ
ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ ทรี ดี นะครับและ สาม ดี ใช้ทำงานทางสถาปัตย์นะครับ ก็คือจะขึ้นรูปแบบบ้าน รูปแบบงาน แล้วก็ใช้ render มากกว่า จุดเด่นก็คือก็จะอยู่ที่ตัวรูปทรงของเคสนะครับ ผมก็ต้องการใช้จอที่มีขนาดใหญ่ด้วย ผมก็เลยต้องเสริมฐานเคสขึ้นมานะครับ จะมีตรงแค่ด้านบนนะครับ ที่จะเจาะทั้งหมดเปิด จากตะแกรงนี้ผมก็ผ่าออกให้วางพัดลมได้สองตัวนะครับ แล้วก็เป่าออก